หลานสาวบอกเจอปู ใช่หรือเปล่าอุ้ยตัวใหญ่จ้าปูดำด้วยอุ้ยปูดำนะไม่ใช่ปูหิน ปูดำด้วยจ้ะโชคดีนะอุ้ยตาดีมาก ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้สาวปูพาทุกคนมาลงทะเลป่าคอกกันอีกนะคะมากันที่หาดท่าหลาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่าวันนี้สาวปูจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้าง ตามลุงบ่าวกับสาวปูกันไปเลยจ้า นี่จ้าเจอปูหินเลยนะ นี่ได้แล้วนะ นี่ นี่ นี่เจอปูหินตัวใหญ่ด้วยจ้ะนี่ เขี่ยได้แล้วนะ นี่ปูหินตัวใหญ่อีกจ้ะ อ่าเข้าไปแล้วนะ โอ้ยฝังโคลนอยู่นะ นี่เอาหยอก นี่ปูหินอีกจ้ะ นี่นะได้แล้วหนึ่งตัว เจอสามตัวนะตรงนี้อ่ะ นี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สามจ้า เข้าไปแล้วนะ เอาได้เอาได้จะเอาได้ปูหินอ่ะ อ่าได้นะ อุ้ยเสียงลุงบ่าวเจอหอยตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน นู่นดูลุงบ่าวเคลียร์ <laughs> อยู่ไกลกับสาวปูมากๆลุงบ่าวปักไม้ไว้ให้นะ <laughs> ลุงบ่าวปักไม้ไว้ให้นี่เห็นบอกว่าตรงนี้ตัวใหญ่ ไหน ไหน <laughs> โอ้ยลุงบ่าวเจอตัวใหญ่อีกแต่ตัวนี้ยังไม่เจอเลยอ่ะ นี่ แล้วป้าคนละตีน <laughs> โอ้ยลุงบ่าว หอยแครงมันตัวใหญ่จ้ะ นี่เดี๋ยวเดินไปเอาที่ลุงบ่าว ลุงบ่าวเจออีกนะ ไหน ลากหมดทั้งชายหาดแล้วลุงบ่าวบอกอุ้ยตัวใหญ่อีกจ้า โอ้ โหวันนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆ เยอะแล้วนะ นี่หลานสาวบอกเจอปู ใช่หรือเปล่าอุ้ยตัวใหญ่จ้าปูดำด้วย อุ้ยปูดำนะไม่ใช่ปูหิน ปูดำด้วยจ้ะ โชคดีนะอุ้ยตาดีมาก <laughs> ตัวใหญ่เลยนะ นี่นะปูของเราวันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอกินแล้วนะคะ เอาไปต้มไปนึ่ง กินกับน้ำจิ้ม นี่ มีคนมาหาเยอะนะวันนี้ปูก็เลยได้นิดเดียวคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ